องกระจก
นั่งตรงไหนดีคะพี่ไทยสมุทร
จำไว้เลยนะน้อง ครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุดที่พี่ประสบความสำเร็จได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าพี่เนี่ย
ทอนสี่ร้อยค่ะ
รักครอบครัว พี่ให้
รักครอบครัวต้องทำประกันคุ้มทวี เริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่ร้อย บาท คุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครบสัญญารับเงินคืน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์สมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพ
คุ้มจริง
ๆ จากไทยสมุทร
ให้ทุกวันเป็นวันดีๆ กับข้าวไก่กรอบ spicy lemon ไก่กรอบชิ้นโต ราดซอสสุดพิเศษ พร้อมเป๊ปซี่แค่ หกสิบห้า บาท ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ So good.
เพราะคนไทยผูกพันกับการโทร โทรจริง โทรเล่น โทรหยอดเหรียญ โทรไร้สาย แจกเบอร์โทร ได้เบอร์เธอ โทรต่างแดน โทรตามสั่ง หรือโทรยันเช้า หกสิบ ปี ที โอ ที เรายังคงเคียงข้างคุณทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที โอ ที สวัสดีค่ะ
ปรากฏการณ์ที่ผู้หญิงทุกคนรอคอย กลับมาแล้ว โปรโมชั่น หนึ่ง บาทที่วัตสัน
ช้า
โปรโมชั่น
หนึ่งบาทที่วสันต์รู้ค่ะ เร็วค่ะอยากได้
ซื้อชิ้นที่ สอง แค่บาทเดียว ก่อน สิบเก้า มีนาคมนี้
ผงซักฟอกเป่า M Wash มี เอ็ม อี เอส เป่า M Wash ขจัดคราบได้มากยิ่งขึ้นรักผ้าสะอาดเป่า M Wash รักความสดใส รักน้ำต้นไม้รักโลกที่สวยงามเรารักเป่า M Wash
เช้านี้รับอะไรดีคะ
เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบหมูครับ
เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบหมูค่ะ ค่ะ
ลาบหมูปรุงรสให้ถึงเครื่อง ย่างจนหอม แล้ววางบนข้าวเหนียวนุ่มๆ
มื้อเช้าด้วยกันนะครับที่
เซเว่นอีเลฟเว่น
นิสสันเดย์เฮรับปี สองพันสิบสี่ ออกรถวันนี้ลุ้นนิสสันฟรีรวม สิบสี่ คัน แจกหนักรวม สองพันสิบสี่ รางวัลมูลค่า สิบสี่ ล้านบาท หรือเพียงทดลองขับลุ้นรับนิสสันมาร์ชวันนี้ถึง หก เมษายนนี้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ
ณ มหานครปารีส ประเทศฝรั่งเศส มิสทีน เปิดร้านมิสทีน Showcase Shop แห่งแรก พร้อมเปิดตัวแป้งคอลเลกชันใหม่ครั้งแรกของโลก
พบกันหนึ่งมีนาคมนี้
La vie est libre.
มิสทีนมาแล้วค่ะ
โลกเดิมๆมักจะขวางทางเราไม่ให้เราทำอะไรใหม่ๆ Dream high, dream high, believe in what we do. ลาก่อนโลกเดิม ขอต้อนรับสู่โลกสุดขั้วคือความเชื่อมั่น ความฝัน ความท้าทาย เพราะโลกใหม่คนรุ่นเราขอสร้างเอง โลกสุดขั้วในแบบคุณ